สวัสดีค่ะ พบกับฝนที่ myhome-mag.com นะคะ มีผู้อ่านแล้วก็ผู้ชมสอบถามเข้ามามากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับวิธีการลอกสติกเกอร์ออกจากผนังหรือว่าของที่ซื้อมานะคะ โดยไม่ทิ้งคราบเอาไว้ค่ะ วันนี้ฝนมีวิธีการจะมาบอกนะคะ แล้วก็รับรองว่าไม่ยากแน่นอนค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างของชิ้นนี้นะคะ ที่ฝนไปซื้อมาก็จะมีราคาติดอยู่ค่ะ เวลาที่เราลอกสติกเกอร์ออก เป็นปกตินะคะ ถึงพยายามจะแกะด้วยความระมัดระวังแค่ไหนก็ตาม ก็จะเหลือคราบสติกเกอร์ พวกนี้อยู่เสมอไปค่ะ วิธีการเอาคราบพวกนี้ออกก็ไม่ยากนะคะ ที่เราต้องการก็คือน้ำมันสนค่ะ หรือว่าน้ำมันรอนสันนะคะ น้ำมันรอนสันเป็นน้ำมันที่เอาไว้ใส่ในไฟแช็กค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะลองใช้น้ำมันพืช น้ำมันมะกอกที่บ้านที่มีอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ไม่ควรใช้ก็คือน้ำมันเบนซินนะคะ สำหรับ พื้นผิวที่มีสีเคลือบไม่เหมาะกับการใช้น้ำมันเบนซินในการขัดออกนะคะ ก็ใช้น้ำมันสนดีกว่าค่ะ ก็ครั้งนี้ผมจะใช้น้ำมันสนนะคะ เทน้ำมันสนลงบนผ้า นุ่มๆนะคะ แล้วก็ จะเอามาเช็ด แล้วก็ขัดต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ ก็จะไม่เหลือคราบกาวเลยค่ะ ครั้งหน้าฝนจะมีไอเดียในการซ่อมแซมบ้านอะไรมาบอกอีกนะคะ อย่าลืมติดตามได้ใน My Toolbox ค่ะ ครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ